วันนี้นะคะ มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ได้ทำพิธีน้อมถวายพระแก้วมรกตปางฤดูร้อน หน้าตัก 30 นิ้ว เพื่อประดิษฐานเป็นองค์ประธาน ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านตูม ตำบลตูมใต้ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับครอบครัวของคุณนฤพล คุณเพทาย หลงบางพลี คุณประชิต วงศ์วิวัฒนาวุฒิ คุณสมจิต สุขชนะ คุณบุญเลิศ คุณสุรี ใจคำ คุณเรียม สุขอยู่ และคุณสุวิทย์ โพธิ์พิมล ที่ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพหลัก ในการน้อมถวายพระพุทธรูปองค์นี้ โดยมีคุณแม่เพทาย หลงบางพลีและคณะ เป็นตัวแทนในการน้อมถวาย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูอุดมกิจจาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอกุมภวาปี มาเป็นประธานสงฆ์รับถวายพระแก้วมรกตองค์นี้ และมอบไว้ให้กับทางโรงเรียนต่อไปค่ะ
ที่ใดมีพระพุทธรูป ก็ได้ชื่อว่าที่นั้นได้มีพระพุทธศาสนาได้ประดิษฐานลงแล้วนะครับ แล้วก็ทราบว่าที่นี่ก็เป็นโรงเรียนวิถีพุทธด้วย วันนี้เรารู้สึกดีใจยินดีอย่างยิ่งนะที่ได้น้อมถวายสิ่งที่ประณีตสิ่งที่เหมาะสม สิ่งที่เป็นมหามงคลนะต่อสถานที่แห่งนี้ เพื่อให้พวกเราทุกคนที่ได้มีโอกาสขึ้นมาบนหอประชุมแห่งนี้ได้กราบไหว้ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งพระพุทธรูป และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ถวายไว้เป็นของกลางแด่พระศาสนา เพื่อเป็นหลักเป็นที่ตั้ง ปลูกศรัทธาแก่มหาชนชาวพุทธ
อนุโมทนาบุญนำกับเจ้าภาพ มีจิตศรัทธานำพระพุทธรูปพระแก้วมรกตมาถวาย อาตมาแนะนำเป็นตัวแทนคณะสงฆ์มอบคืนให้โรงเรียนบ้านตูมดูแลรักษาไว้เป็นของสมบัติกลางของโรงเรียน
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ลูกๆไหว้พระสวดมนต์ทุกวันศุกร์นะครับ ก่อนกลับบ้านเป็นบุญวาสนาของทางโรงเรียนบ้านตูมนะครับ ที่ได้รับโอกาสได้รับเมตตาจากคณะผู้ใหญ่ใจบุญในวันนี้นะครับ ก็ทางโรงเรียนบ้านตูมก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ